แล้วคอยดูเด้อ สมมติว่าถ้าชนะนี่ไปกูจะไปแพ้มึงอีกรอบนึง ไอ้เหี้ย
อ่ะ
โอ้โห
1-0
ติดกันโคตรจวดใช่ไหม
มันติดอันนี้
เหมือนแบบ คอมึงไวเฉย
โอ้
คือเลย
เฮ้ย
3
โอ้ รอเลย
1-2
โคตรจัด เองที่แรกก็จบแล้ว
2-2มึงอาจจะแพ้ทีมนี้ก็ได้ไหม
ไม่แน่ไม่นอน
อ๋อ ไปไหม
3-2ถ้านำตั้ง8แต้มนี่มึงจบแล้วเนี่ย
อ๋อ ยากอยู่
สี่
โอ้โห
เฮ้ยงัดได้ว่ะ
เอ๊ะ โอ้โห
โอ้ยเหี้ยปั่นแรง
3-3
เกือบข้าวทัน
ได้ไง
ลงเลยแหละที่ โอ้โห ปัดไม่อย่างนี้นะ โคตรอ้าวไม่ลง
อ้าว
5-3
รู้ไหม เฮ้ย
4-5
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
รอเลยว่ะ
โอ้
ไม่ได้
ใจเย็น โอ้
5 เท่า เกมมาก่อนเกม
ตายเอ้ย
5 โมง
มา
6-5
อ้าวเฮ้ย
เสียงลงพื้นแล้ว เสียงติดตีนนี่ปุ๊บเลย
ไอ้ ว้าย
แค่โคตรดี
โอ้ตาย มาทันแล้ว
7-6
เนี่ย ดูอาจารย์ ปวด
มา
8-6เอาแล้ว
อะไรนะ
8-6
อ้าวมา
เอาแล้ว
อ้าว
เอ้า เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ ยิงแต้มยังไงวะ7-8
เฮ้ย เฮ้ยมา โอเคเยี่ยม
9-7แม่งไฟไปโดนที่อะไรมาวะเลือดออกเลย
เอ้าโดนอะไร ลูกตี
บอกว่าเว็บโดนลูกตีเว็บเลย ลูกเว็บโดนแขน 9-7แล้วนับเลย
อ้าว ถูกไว้ ไกลหน่อยไกลหน่อย
โอ้
0-7
นี่ดีจังวะ
เยอะไหนวะก็
ไปนี่บ่
อะไรวะ
ว่าไปสลามนะ
โอ้นี่สารไปแท้
เตะมาเลยเนาะ ลูกเสือบจานจะเข้าแล้ว ผมว่าเราแพ้แล้วนี่
0-7
เฮ้ย
1-7
เฮ้ย น่าเนี่ยกูจะกล้าเล่นวะ
วันนี้กูลองดูทางหน้าเว็บ
เอ้
ผมไปที่ตรงนั้นชนะจานจ้อนอยู่เว้ย
ย
มา
เพี้ยนเฉยเลย
โอ้
โอ้โหบิดไปข้างหลังนู้นเลย
ดี ปล่อยจริงเลย8-2ยืนดีกันเลยเลือด
อ้า
9-2
แม่ง บิดตัวไปอ่ะบิดตัวไปเลย อ้า
อ้าว
ว
0-2
ลงจัน
ตีสองลูกเลย
ห้าเลยวะ
อ้าว
เอ้า
เฮ้ยโอ้
เสียไหม
ได้ไหม
อะไร
เลย 3-0เอามาลงฝั่งนู้นเลยมันแม่งมันลงฝั่งนี้ที่ไหน แล้วไปกองแก้บดีใจเลยดิ ค่อยกันนึกว่ามัน
ที่ว่าโลนแล้ว เราตามนี้ตามสิ
3-0
ยันไป
แรงแล้วไปกองสวย
โอ้ย
ไป
เฮ้ย
ว้าว4-0เป็นไงมึงเสร็จแล้วแกล้งเสร็จเนาะมึงดู เสร็จเต็มแล้วแข้งเลยดอกนี้
เหี้ยแพ้ครับ
เอ้า
ไม่เล่นไปแล้วนะ
โอ้เฮ้ยไป
เฮียบิดซ้ายบิดขวา
1-4
เฮ้ยทันอยู่
สามลูก ยอดเลย
ไป เอ็ม พอ เอา
มอง
เอ็ม มา เอา
ไปอีก
เตะได้เตะได้เฮ้ย
เฮ้ย
โทษจ้า
โอ้
โทษทีโทษ
กูมีอะไรเลยคนคนนี้อ่ะ
ว่าแล้ว
เฮ้ย ระวังระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไป
เฮ้ย
3 4
เอาแล้วบ่ไหว
เฮ้ย
เต็มโคกเลย
อาจารย์ต้องยืนอยู่ตรงนั้นพอดีเลย3 4ลูกเดียว
พอ เอ้า
เฮ้ย
4 14 บอกอีก
โอ้ย เจ็บ
เฮ้ย
เฮ้ย
1-0 รับ เนี่ยจะจบกันเป็นลูกบอลกันนะอาจารย์ต้องเกิดดีดี
เสียงดีโต๊ะ เฮ้ย
รอ
ปิดเองว่ะปิดเองว่ะ
เฮ้ย
1 เท่า 0-0
ไม่เป็นไรดีแล้วกัน โอ้เกียร์สูสีคู่ขี้จ้า
มาถึงนี่ ไปจุดนี้
ไป เฮ้ยออก
โอ้ออกมา
โอ้
1-0 ออกแล้ว
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
เดี๋ยวข้ามแล้วตรงนี้
มาแล้วเว้ย 1-0 แล้วเว้ย
จะขาดไปด้วย
แล้วตั้งเป็นตัวปล่อย
พี่บอยโดนดึงมาด้วย